สวัสดีสวีดัสชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วกับก้อนในช่อง Yes I KORN กลับมาติด meta อีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวละครทัตสึมากิระดับ เอส เอส อาร์ ใน meta เอส เอส อาร์ บวกนะครับ ซึ่งในครั้งหนึ่งตัวละครทัตสึมากินี้ก็เคยเป็นตัวละครหลักใน meta ของคอปูบอมอีกด้วยนะครับ เพราะมีการโจมตีหมู่และยังสามารถสร้างสนามพลังได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่โกงและสามารถแบกทีมได้อีกด้วยสำหรับตัวละครทัตสึมากิตัวนี้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้ก็เป็นคอของเกรุกันชุบแล้วนะครับผมทำให้ตัวละครทัตสึมากิตัวนี้ก็ตก meta ไปอย่างรวดเร็วนะครับ แต่การกลับมาของตัวละครทัตสึมากินี้เป็นอะไรที่โคตรดีมากเลยนะครับผม ผมก็ต้องบอกก่อนว่าตัวละครทัตสึมากิตัวละครนี้สามารถใช้ได้ในคอของเกรุกันชุบนะครับผมสำหรับสายฟรีหรือว่าสายที่ไม่มีตัวละครสายพลังอย่างโบรอส ฟินิกซ์แมนหรือว่าตัวละครคิงระดับ เอส เอส อาร์ บวกพวกนี้เราก็สามารถใช้ตัวละครตัวนี้แทนได้นะครับ และผมก็เชื่อว่าสายฟรีทั้งหมดนั้นก็มีตัวละครทัตสึมากิตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวละครตัวนี้เข้ามาอยู่ในทีมหลักได้นะครับ ซึ่งทำไมตัวละครตัวนี้ถึงกลับมาติด meta ได้ เพราะว่าตัวละครนี้มันสามารถ combo กับตัวละครที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือราชาทะเลลึกระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับ เพราะว่าตัวละครราชาทะเลลึกนั้นมันมีเอฟเฟกต์ว่ามี skill passive ของการดูดซับ damage อีกด้วยนะครับผม การมาของตัวละครราชาทะเลลึกนี้ทำให้ตัวละครทัตสึมากิก็กลับมาอยู่ใน meta อีกครั้งหนึ่งสำหรับสายฟรีนะครับผมผมเน้นนะครับผมเป็นตัวละครสำหรับสายฟรีนะครับ และการดูดซับ damage ของตัวละครราชาทะเลลึกระดับ เอส เอส อาร์ บวกนั้นก็จะเหมือนกับตัวละครวัคซีนแมนและก็โจเซ่อีกด้วยนะครับผม ซึ่งการดูดซับ damage ของตัวละครราชาทะเลลึกนี้มันจะรุนแรงมากนะครับผมถ้าหากทำขึ้น ห้า ดาวเหลืองนะครับ เพราะมันจะทำการดูดซับ damage ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ และถ้าหากยังไม่พอยังไม่พอใจ อยากจะทำให้ตัวละครตัวนี้ดูดซับ damage ที่รุนแรงได้อีกกว่านี้ ก็สามารถทำเป็น ห้า ดาวม่วงกันนะครับผม การที่เราทำขึ้น ห้า ดาวม่วงนั้น การดูดซับ damage ก็จะเพิ่มเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม ถือว่าการดูดซับ damage ของตัวละครตัวนี้มันยิ่งรุนแรงมากนะฮะ แต่การ combo ของตัวละครทัตสึมากิและราชาทะเลลึกนั้น มันจะมีเอฟเฟกต์ไหนเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับผมในการทำงาน หรือว่าอย่างเช่น หากตัวละครตัวไหนฝ่ายศัตรูนั้นติดกัดกร่อนแบบพิเศษของตัวละครราชาทะเลลึกแล้ว แต่ก็ยังติดสนามพลังของตัวละครทัตสึมากิอีกด้วย แต่การดูดซับ damage ของตัวละครราชาทะเลลึกนั้นก็จะมีเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงเท่านั้นนะครับผม แต่การติดสนามพลังก็ทำให้ตัวละครฝ่ายศัตรูนั้นถูก damage ต่อเนื่องแบบเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการ combo ของตัวละครทัตสึมากิและราชาทะเลลึกนะครับ และเรามาทดสอบ combo ของตัวละครทัตสึมากิและตัวละครราชาทะเลลึกของเรากันนะครับ โดยตัวละครโซนิกแมนฝั่งเราก็จะได้ตีธรรมดาไปก่อนนะครับผมเพราะว่าผมให้มันตีธรรมดาไปนะครับและนี่ก็จะเป็น passive ของตัวละครราชาทะเลลึกทำให้ตัวละครที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับตัวละครราชาทะเลลึกนั้น สามารถใช้ ulti ได้นะครับและตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามนั้นก็ติดสนามพลังถึงห้าตัวละครกันเลยทีเดียวนะครับเรามาดูว่าตัวละครราชาทะเลลึกของเราจะดูดซับ damage ของสนามพลังได้ดีหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เกโรกันชุบฝั่งเขาก็ติดโลเมยทอได้ไปที่เรียบร้อยการโรของเราก็ไล่ข่วนไปที่บอรอสฝั่งเขานะครับก็ติดโลเมยทอไปที่เรียบร้อยและก็ตามด้วยตัวละครราชาทะเลลึกของเราไปที่เกโรกันชุบในรอบนี้ก็ยังติดโลเมยทออยู่นะครับกาโร่ของเราก็ไล่ข่วนไปที่บอรอสนะครับหากเรามีบอรอสเราก็จะใช้บอรอสแทนทัศมกินะฮะแต่ตอนนี้ทีมของเราไม่มีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกที่มีเป็นสายพลังเลยนะครับผมก็มีตัวละครเกโรกันชุบแค่ตัวเดียวนะครับ แนะนำว่าหรือว่ามีใครจะแนะนำว่าให้ผมเอาตัวละครตัวไหนมาแทนตัวละครทัศมกิเป็นสายพลังเป็นเมลสกาดหรือว่าตัวละครโคริบัสก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านอย่างแน่นอนนะครับผมมาตอนนี้ถึงตาของตัวละครทัศมกิของเราอีกแล้วใช้ผู้ยุคไคในรอบนี้ damage อยู่ที่หกล้านนะครับและก็ติดสนามพลังถึงหกตัวละครกันเลยทีเดียวฝั่งเขานะฮะ บอรัสฝั่งเขาก็ตายไปที่เรียบร้อยนะครับผมโดนกาโร่ฝั่งเราไล่ข่วนไปในรอบนี้ฝั่งเขาก็จะเป็นอะตอมิกปาธรรมดาไปเพราะว่าไม่มีลูกไฟใช้นะครับ เกโรคัมชุฝั่งเราก็ได้ ulti ไปในรอบนี้เพิ่มกระหน่ำสีแดงในแถวหน้านะฮะสนามพลังก็ได้ทำการโจมตีไปนะครับผมเป็นสนามพลังรูนนะฮะ ในรอบนี้และเข้า turn ที่สองแล้วนะครับมาโซนิกฝั่งเราก็ตีธรรมดาไปเหมือนเดิมนะครับผมไปที่อะตอมิกนะครับกาโร่ก็ไล่คนไปที่ตัวละครราชาทะเลลึกฝั่งเขานะครับในรอบนี้จะมีตัวละครตัวไหนทน damage ได้ไหมมากาโร่ของเราเอา damage อยู่ที่สิบเจ็ดล้านเก็บเกรุกันชุบได้ไปที่เรียบร้อยและ passive ทำงานของตัวละครราชาทะเลลึกนะครับ ทัตสึมากิก็ได้สร้างสนามพลังอีกแล้วนะฮะในรอบนี้ ตอนนี้ฝั่งเขาก็เหลือสี่ตัวละครนะครับราชาของเราก็ได้ ulti อีกครั้งหนึ่ง damage อยู่ที่หกล้านนะครับกาโรไล่คนไปที่ราชาทะเลลึกฝั่งเขาในรอบนี้ ซึ่งตัวละครฝั่งเขาก็ติดโลเมยทอถึงสามตัวละครกันเลยทีเดียวนะครับ โซนิกฝั่งเขาก็ได้ปั่นไปที่ตัวละครกาโร่ฝั่งเราติดโลเมยทออยู่ อะตอมิกอาวุธสามดาวปัด damage สิบล้านนะครับ ตามด้วยตัวละครราชาทะเลลึกฝั่งเขามานะฮะเก็บตัวละครอย่างเกโรการชุบของเราได้ไปที่เรียบร้อยนะฮะโกเกสึฝั่งเขาก็ได้ ulti ไปในรอบนี้ damage อยู่ที่หกล้านก็ยังรับ damage ได้สบายๆอยู่นะครับมา ตัวละครราชาฝั่งเขาก็ตีธรรมดาไปนะครับเป็นที่ตัวละครกาโร่ของเราไม่ใช่ที่เป็นตัวละครอาชูรานะครับและถึงตาอะตอมิกฝั่งเขาในรอบนี้จะมีลูกไฟพอใช้ไหมไม่มีนะครับก็ตีธรรมดาไปอีกแล้วนะครับ อาชูระกาบุโตะของเราก็ตีธรรมดาไปที่ตัวละครอะตอมิกอีกแล้วนะครับ เข้า turn ที่ สาม แล้วในรอบนี้มาโซนิกของเราก็ตีธรรมดาอีกแล้ว passive ของตัวละครราชาทะเลลึกของเราก็ได้ทำงานอีกแล้วนะครับ มาในรอบนี้ก็ติดสนามพลังเช่นเคย และตามด้วยราชาทะเลลึกของเราอีกแล้ว เก็บอะตอมิกฝั่งเขาได้นะฮะ ตามด้วยโซนิกปาดไปที่ตัวละครราชาทะเลลึกฝั่งเขา ก็ยังรับ damage ได้สบายอยู่กาโร่ของเราไล่คนไปที่ตัวละครโซนิกในรอบนี้ damage อยู่ที่ สิบหก ล้าน แล้วก็เก็บโซนิกฝั่งเขาได้ไปที่เรียบร้อย ตามด้วยตัวละครราชาทะเลลึกของเรามาในรอบนี้ไปที่โกเคสึ และตัวละครราชาฝั่งเขาก็รับ damage ไม่ไหวนะครับผมโดนดูดซับ damage ไปตายถึง สอง ตัวละครนะครับผมในรอบนี้นี่นะครับผมตัวละครทัตสึมากิของเราก็ทำ damage ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม และตัวละครที่สามารถดูดซับ damage ของตัวละครทัตสึมากินี้ก็จะเป็นตัวละครราชาทะเลลึกของเรา เป็นตัวละครที่ดีมากนะครับผมสามารถ combo กับตัวละครทัตสึมากิตัวนี้ได้นะครับโอเคนะผมและในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้กับการ combo ของตัวละครทัตสึมากิและตัวละครราชาทะเลลึกระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ หากใครไม่ชอบอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน See you next day. Bye bye.